สวัสดีครับพี่น้องคนเลี้ยงวัวควายครับวันนี้ซันดาฟาร์มมี ที่แทงจมูก ตัวใหม่นะครับมานำเสนอพี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องจะสังเกตเห็นยังไงครับว่าตัวใหม่ ตัวนี้ครับ ใหม่ยังไงครับ ที่จับใหญ่กว่าเดิมนะครับที่จับมันใหญ่กว่าเดิมคือที่จับเนี่ย เต็มมือเลยครับ จับได้เต็มมือแล้วก็มีแรงดันได้เยอะกว่า เนาะของเก่าก็เป็นแบบนี้นะครับ ของเก่าจะเป็นแบบนี้ที่จับจะเป็นเหล็กตันๆเป็นสแตนเลสตันๆก็จับ มันจะเล็กเล็กกว่าอันใหม่นี้นะครับแต่ว่ารู เหล็กแทง ขนาดของรูแทงก็จะเท่ากันคือขนาด7มิลนะครับพี่น้องขนาด7มิล พี่น้องก็คงจะพอจะทราบใช่ไหมครับว่าวิธีการแทงยังไงนะครับเราก็ใช้ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยพี่น้องคลึง เข้าที่ในโพรงจมูกของเขานะครับ คลึงจับขยี้ขยี้จนพบหนังจุดที่บางที่สุดพี่น้องจะมีความรู้สึกเลยนะครับระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยมันจะเกือบจะสัมผัสกันได้เลยคือหนังจุดที่บางที่สุดพอเสร็จแล้วเราก็ใช้เหล็กตัวนี้ครับจี้เข้าไปแล้วดันใช้ออกแรงดันแต่ตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยพี่น้องมันจะแข็งแรงแล้วก็จะจับได้ง่ายกว่า นะจะมีแรงดันได้ดีกว่าผู้หญิงก็สามารถออกแรงดันได้สบายมากครับใช้ออกแรงดันนิดๆก็จะดันเข้าเลยความคมของเหล็กตัวนี้ก็จะคมมากเหมือนเดิมครับเหมือนตัวเล็ก นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไว้สำหรับสอดเชือกนะครับเราจะใช้เชือกขนาด7มิลนะครับตัวนี้7มิลเพราะว่าการแทงสะพายใหม่วัวควายนี้ใช้เชือกใหญ่ไม่ดีนะครับพี่น้องใช้เชือกใหญ่จะทำให้วัวควายจมูกเป็นรูกว้างแล้วก็จะบังคับยากในอนาคตจะดื้อด้วย ใช้เชือกเล็กๆมันจะบาดจะเจ็บกว่านะครับนะก็นำเสนอนะครับตัวนี้พี่น้องครับ ราคาแพงกว่าเดิม ตัวเก่านี้ราคานะครับรวมส่ง350 บาท ครับแต่ถ้าใช่ไหม รวมส่ง350 แล้ว
ถ้าโอน300ถ้าไปทาง310 บาท
ฮะ
ไปทาง310
อ๋อขอโทษทีพี่น้องถ้าเก็บปลายทาง310 บาทถ้าโอน300
โอน
บาทคือตัวเล็กตัวเล็กก็ยังมีนะครับแต่ตัวนี้ถ้าโอนเท่าไหร่ครับ
400
400ถ้าปลายทาง
420
420 บาทพี่น้องครับ จะแพงกว่ากันขึ้นมาอีก เนาะจะแพงกว่ากันขึ้นมาอีกตัวนี้ ก็จะห่างกัน
เทียบดู
แต่ว่า พี่น้องดูนะ
เทียบหัวดู
นี่ แต่ว่า
หัวคนละไซส์
เหล็กเท่ากันนะครับขนาดแทงรูแทงเท่ากันแต่มือเนี่ยมือจับเนี่ยไม่เท่ากัน เพิ่มความง่ายของงานมาอีกนะครับเพิ่มความง่ายราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกพี่น้องต้องการนะครับติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0815364008 เบอร์เจ๊ปิ๋วนะครับนะติดต่อหรือเป็นเบอร์ไลน์นะครับพี่น้องต้องการก็พี่น้องพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรส่งทางไลน์เจ๊ปิ๋วมานะครับเจ๊ปิ๋วจะจัดส่งให้ไม่เกิน3วัน ก็ถึงมือพี่น้องนะครับไม่เกิน3วันก็ถึงมือพี่น้องถ้าอยากได้รุ่นเก่าก็สั่งรุ่นเก่าอยากได้รุ่นใหม่ที่ใช้งานง่ายกว่าก็ สั่งรุ่นใหม่นะครับมาอัปเดตราคาให้พี่น้องดูเพราะว่าเรามีตอนนี้มีทั้ง2อย่างแล้วครับแล้วแต่ใครจะเลือกอันไหนนะครับสวัสดีครับ